สวัสดีครับ อัปเดตไม้ยอนะครับ เป็นช่องประตูขื่อผีนะครับ หรือประตูเงินประตูทอง เป็นไม้ยอเป็นไม้มงคลอีกชนิดนะครับ ที่มีคุณสมบัติในตัว สามารถนำมาใช้ได้หลายคุณลักษณะนะครับ ทั้งเป็นสมุนไพร ทั้งเป็นของกิน เป็นยา และก็เป็นขวัญให้สำหรับท่านบางคนที่เชื่อในเรื่องนี้ด้วยนะครับ นี่เป็นออเดอร์ของคุณผู้หญิงท่านหนึ่ง ไปตัดสดให้เลยครับ มาแต่งให้ไม้ยอป่า ใช้เวลา 4 วันทำนะครับ ต้องลงเล็บอีกหน่อย ยังไม่เสร็จครับ ยังอีก ต้องเก็บให้เนียนอีกนิด ทาแลกเกอร์ให้เขา นี่แหละครับ คือต้นยอที่แก่ จะเป็นแก่นสีส้มๆ สีดำๆนี่ก็คือผมย่างไฟครับ ย่างไฟให้มันแห้ง ก็ประมาณนี้ครับ ช่องประตูขื่อผีครับ หรืออีกชื่อหนึ่ง ประตูเงินประตูทองครับ ไม้ยอป่า เปิดรับออเดอร์ครับ ถ้ามีของก็สั่งกันได้ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ จะคอยหาของแปลกๆใหม่ๆมาอัปเดตเป็นประจำนะครับ ถ้ามีโอกาส ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ